เอาแล้วก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผม โอ้แหลกแหลกแหลก วันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft นั่นเองวู้ โอเค ฉากเปิดคลิปมา
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft ในแมป Among Us นั่นเอง ซึ่งก็มาจากช่องคนนี้เลย นี่ใช่ ช่องคนนี้เลย โอเค เราจะเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผม เก๋เข้าเกมมาแล้ว เปิดเสียงเพลงสักหน่อย ปึ๊บ อ้าว อ๋อ มาแล้ว โอเค อย่างแรก ทุกคนนั้นต้องไปเลือกตัวละครกันก่อน นี่ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกอะไรดีเนี่ย เอาเป็น สีดำ ไม่เอาอะสีขาวดีกว่าฮึบ อ้าว ฮึบได้แล้วอ่ะเราจะมาดูกันว่าตัวละครของผมเป็นยังไงนะครับ นี่อูน่ารักอู้ น่ารักอะ น่ารัก โอเค เอาเป็นว่าเราเข้ามาเลยดีกว่า มาเปิดเสียงเพลงอยู่ ตอนนี้เราก็ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า เนาะนี่ไงมาแล้ว โอ้โห แมปโคตรสมจริง โอ้โห ว้าว ผมได้กลายเป็น impostor ไม่อะแบบเนี้ยผมไม่ค่อยชอบ แบบนี้แหละ ดีเลย ทำเป็นผู้ชายที่ใสซื่อ แต่จริงๆเราไม่ได้ใสซื่อ แต่เราเป็นนักฆ่าคน โอเค ลงท่อดีกว่า ฮึบ อ้าว ฮึบ ได้แล้ว นั่นไง ฮึบ ได้แค่ตรงนี้เว้ย งั้น มาดิ กัดฆ่า ไก่น่องไก่ ลงท่อดีกว่าเรา โอเค มาต่อไป มาแล้ว โอเคไป ใครอยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มี แต่ว่าผมชอบมันนี้มากเลยนะดูดิ โอ้ โคตรดี ตอนนี้เราได้ ที่คามาแล้ว เก็บไว้ก่อน นี่ไงลงท่อ เนาะ โอ้ยังไม่ได้ เนี่ยได้ละ มาแล้ว นี่เดี๋ยว นี่มันสีเหลืองตัวเดิมนี่หว่าเดี๋ยวอะไรเนี่ย report นี่